เอา ลงคันเดียวเอาเพิ่งลงคันเดียววะ
อืม
ครับเพิ่งลงคันแรก
ไอ้แต่ไหนไม่กินเลย สองสองขั้น
สองคันแล้วเนาะ
สองขั้นติดเลยนะ
อืม วันนี้เขาก็
กันเนี่ยว่า
บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดครับแต่เป็นร้อนๆเอาๆอย่างเงี้ยมื้อสง สงสัยมื้อแลงฝนจะตกแห้งอีกมื้อแลง ตกแห้งอีกแค่
โอเค
บ่เป็นหยังเขานอนอยู่ห้องเนาะ <laughs> มื้อแลงนอนอยู่ห้องมื้อแลง
เดี๋ยวเราไม่ได้เข้ากาเนี่ย
เฮ้ยตกรถมื้อแลง
อยู่ต้องดู
ทางนั้นเมาแล้วครับนอนเนาะเมานอนแล้ว
โอ้
เออทางนี้ เมานอนแล้ว กำลังต้มปลาครับต้มปลามื้อนี้ โอ้ยน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวจะเอาปลาลงครับน้ำเดือด
เนี่ยให้เนี่ย
ปลาลงเขาก็อย่าเพิ่งคนนะครับ มันจะข้าว ปึ๊บปิดฝาไว้เลยครับวันนี้ เรียบร้อย ครับขั้นที่สองลงไปแล้วครับ ผลงานปลามันนี่ก็ได้หลายตัวอยู่ ทางพุ่นเขาเจ้าก็ ตกปลากันครับอยู่บริเวณ ใกล้เคียงครับ
อาทิตย์คนสิหลาย
สูตรเงียเขาครับ สูตรเงียมักมากครับ มักไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เนี่ย
งานมักมากเรียบร้อยแล้ว
ปลากินเบ็ดเร็วครับมื้อนี้ วางลงข้าวเดียวกิน
นั่นมาขั้น
อืม ครับ เอาก็มาตกนะครับ คลองบางปะกงนะครับ บริเวณใกล้ใกล้วัด <laughs> ใกล้วัดนะครับอืม เดี๋ยว กำลังโยนคันที่สามลง โอ้โหโยนข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ โยนไกลครับโยนไกล นะครับคันนี้กระตุกแล้วครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมาลุ้น กันมึง ได้คือว่า น่าจะได้อยู่ครับรอบนี้ครับ กระตุกมาแห้งเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่โอ้ยรอบนี้ปลาตะปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
กินแซ่บเด้
อ่า
แซ่บขึ้น
โอ้ปลาตะเพียนครับรอบนี้
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนกินเม็ดโฟม
อืมกินเม็ดโฟมว่ะ
กินเม็ดโฟม
อืม ครับ คักอยู่คักอยู่